ตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร จี้ เพื่อไทย ต้องคุม ก.เกษตร ขู่บอกเลิกหากวืดเก้าอี้รัฐมนตรี สมศักดิ์ ชี้อยู่ที่คณะเจรจารับโผคณะรัฐมนตรียังไม่นิ่งไม่รู้มีชื่อรอ.ธรรมนัสติดแคนดิเดตคู่ชิง วันที่ 25 สิงหาคม 66 ตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรทุกกลุ่มทั้ง 5 ภาคทั่วประเทศไทยนำโดยนายสัตวแพทย์วิวัฒน์ พงษ์วิวัฒนชัยเดินทางมาที่พรรคเพื่อไทยเพื่อยื่นหนังสือสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยรับผิดชอบงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยระบุว่าปัจจุบันเกษตรกรมีความเดือดร้อนโดยเฉพาะเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจอย่างสุกรโคเนื้อและโคนมซึ่งสะสมมาจากการบริหารงานของรัฐบาลปัจจุบันที่มีความล้มเหลวในการควบคุมความมั่นคงทางอาหารของประเทศอย่างชัดเจนและละเลยให้มีการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนเนื้อโคเถื่อนทำลายระบบเศรษฐกิจของเกษตรกรภาคปศุสัตว์ได้รับผลกระทบอย่างหนักเสียหายมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทและเห็นว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เคยหาเสียงไว้จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้จึงขอเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยงานได้เข้ามาบริหารงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมยื่นคำขาดหากพรรคเพื่อไทยไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางกลุ่มจะไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยอีกต่อไปหากไม่ดูแลก็จะไม่เลือกอีกเราต้องการแค่นี้ถ้าไม่เป็นอย่างที่คิดเกษตรกรกับพรรคเพื่อไทยก็ขาดกันทั้งนี้กลุ่มเกษตรกรยังมีความเข้าใจถึงการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วแม้จะไม่เห็นด้วยแต่เห็นใจถึงความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาล ไม่ติดใจในเรื่องนี้แต่ย้ำว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องได้บริหารงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะจากกระแสข่าวในหลายวันที่ผ่านมาว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้บริหารงานในกระทรวงนี้ทางกลุ่มจึงมีความกังวลและรู้สึกสิ้นหวังด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินและวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยรับหนังสือพร้อมกล่าวว่าจะนำเรื่องดังกล่าวเสนอไปยังนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในวันจันทร์นี้ถึงความประสงค์และความเดือดร้อนของกลุ่มเกษตรกรซึ่งผลเป็นอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนายสมศักดิ์ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงความชัดเจนในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าตนไม่ทราบเรื่องของคณะรัฐมนตรีซึ่งขณะนี้ยังไม่จบและยังไม่มีการทำประวัติตัวบุคคลหรือรายละเอียดดังนั้นก็คงตอบไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นคนทำคงต้องรอนายกรัฐมนตรีเทลงความชัดเจนเมื่อถามว่าดีลตำแหน่งรัฐมนตรีในตอนนี้ยังไม่ลงตัวใช่หรือไม่นายสมศักดิ์กล่าวว่าเป็นอย่างที่ปรากฏในข่าวสถานการณ์ยังไม่นิ่งสื่อมวลชนจะรู้ดีเพราะมีแหล่งข่าวหลายท่านซึ่งถูกไม่ถูกเราไม่รู้แต่ว่ามีข่าวออกมาเรื่อยๆก็แสดงว่ายังไม่นิ่งเมื่อถามว่าย้ำว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยนายสมศักดิ์กล่าวว่าตนยังไม่ทราบเป็นเรื่องของผู้บริหารที่จะต้องพิจารณา ส่วนที่มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรศาสตร์นั้นนายสมศักดิ์ระบุว่าก็ยังไม่ทราบจริงๆส่วนชื่อของตนก็ยังไม่ทราบเช่นกันส่วนหากได้รับการทาบทามพร้อมจะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรศาสตร์หรือไม่นายสมศักดิ์ระบุว่าก็ยังไม่ทราบผู้สื่อข่าวถามต่อว่าความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดที่กระทรวงเกษตรจะอยู่กับพรรคเพื่อไทยนายสมศักดิ์กล่าวว่าถามตนไม่ได้หรอกเพราะเป็นเรื่องที่อยู่สูงกว่าพวกเราจะคิดกันเองเป็นเรื่องที่ผู้บริหารจะรับฟังปัญหาต่างๆแล้วก็จะตัดสินใจเมื่อถามว่านโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยมีนโยบายเกี่ยวกับด้านการเกษตรค่อนข้างเยอะกระทรวงเกษตรควรอยู่ของพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่นายสมศักดิ์ระบุว่าตนไม่ควรตอบเพราะเขากำลังพิจารณากันอยู่นายสมศักดิ์ยังกล่าวถึงปัญหาหมูเถื่อนว่าเมื่อมีหมูเถื่อนเข้ามาก็ทำให้ราคาหมูตกต่ำและทำให้คนเลี้ยงหมูอยู่ไม่ได้ที่ผ่านมา DSI และกรมปศุสัตว์ได้ประสานงานมายังคณะทำงานของพรรคเพื่อไทยให้ช่วยเหลือเพื่อเร่งรัดช่วยเหลือให้กับเกษตรกรซึ่งคณะยุทธศาสตร์ด้านการเกษตรของพรรคเพื่อไทยทำงานเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องพอดีวันนี้เรามีการประชุมกันทำให้ได้เรื่องหมูเถื่อนเข้ามาพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมด้านนายวิสุทธิ์ยอมรับว่ามีความกังวลใจกรณีที่กลุ่มเกษตรกรระบุว่าหากพรรคเพื่อไทยไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรศาสตร์จะตัดขาดซึ่งพวกเขาอยากให้เราดูแลที่ผ่านมาก็ได้หาเสียงไว้เยอะว่าจะดูแลเกษตรกรชาวรากหญ้าทั่วประเทศแต่ช่วงหลังมีกระแสข่าวว่าพรรคเราจะไม่ได้ดูแลกระทรวงการเกษตรตนก็ไม่ทราบเพราะไม่ได้อยู่ในคณะเจรจาและยังได้รับสายจากเกษตรกรที่โทรเข้ามาจนรับสายไม่หวาดไม่ไหวเขาก็จะขู่พวกผมอยู่อย่างนี้ถ้าไม่ดูแลก็จะไม่เลือกก็ขอให้ใจเย็นอย่าเพิ่งเลิกตนก็จะนำเรื่องที่ได้รับมาในวันนี้เสนอต่อนายเศรษฐาในวันจันทร์ตามที่เกษตรกรทั้งประเทศร้องเรียนมาซึ่งหลายกลุ่มร้องเรียนมาก็ยินดีรับฟังแต่การตัดสินใจก็อยู่ที่ผู้บริหารส่วนคำขู่ของกลุ่มเกษตรกรทำให้วงเจรจาพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมลำบากหรือไม่ด้านนายวิสุทธิ์กล่าวว่าตนไม่รู้ว่าเขาจะลำบากหรือไม่แต่ก็ต้องบอกตามข้อเท็จจริงก็ต้องฟัง voter หังประชาชนของเราด้วยไม่ใช่ฟังแต่ผู้เจรจาอย่างเดียวต้องบอกให้ผู้เจรจาทราบว่า voter และประชาชนต้องการแบบนี้เพราะเรามาจากประชาชนก็จะแจ้งให้ทราบตามนี้เมื่อถามว่าหากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตกไปอยู่ที่พรรคการเมืองอื่นจะชี้แจงกับปรสระประชาชนอย่างไรนั้นนายวิสุทธิ์ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ลำบากกว่าจะชี้แจงอย่างไรท่านก็ได้ยินเสียงเรียกร้องจากประชาชนอยู่แล้วเชื่อว่าท่านเองก็รู้เหมือนกันซึ่งเราจะชี้แจงประชาชนอย่างไรก็เป็นเรื่องที่น่าหนักใจก็ขอให้รอฟังหากสัปดาห์หน้ามีผลอย่างไรก็จะแจ้งให้ทราบ